คือเป็นเรื่องของคือเราเห็นว่าตอนนี้ทุกคนดูแบบสภาพแบบสังคมมันดูเศร้าแล้วมีแต่เรื่องราวที่แบบดูทุกคนแบบ ไม่มีความสุขบางทีเราเลยอยากรวมตัวกับเพื่อนๆทำความสุขส่งคืนให้สังคมในเวลาที่เราควรจะทำเช่นเวลาที่เราทำงานอยู่ไม่ใช่ไปตอนแบบ70-80เราต้องอย่างเพื่อนแพรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณพลอยเฌอมาลย์หรือคุณกะละแมคุณแหวนแหวนเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเยาวชนซึ่งถ้าสมมติเวลาทำอะไรขึ้นมาเนี่ยน้องๆเห็นเวลาเราทำความดีถึงเราจะเป็นจุดเดียวเล็กๆแต่เชื่อว่าเป็นจุดที่หลายๆคนก็ให้ความสนใจสำหรับเยาวชน
อืม อืม ครับ อืม
พี่พีเคนี่เป็นพี่ที่รักมากๆคนหนึ่งเหมือนกันที่มาช่วยงาน
ด้วยนะครับนอกจากเชือกใครอยากจะเอาหนังสือไปอ่านเราก็สามารถที่จะซื้อได้เหมือนกันเรามีหนังสือของคุณมักหมี่พิมพ์ดาวนะฮะหนังสือชื่อว่ามัดใจนี่พิมพ์ครั้งที่2แล้วนะ รายได้นะฮะหลังจากค่าใช้จ่ายเราก็จะมอบไปนะฮะ อยากได้ไปอ่านจังเลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องซื้อเดี๋ยวซื้อลองยกตัวอย่าง คุณพลอย
ในโลกที่ดีจากพี่โอ่งคนเก่งของเรานะครับน้องแพรบอกว่าขอเริ่มต้นที่ 15,000 บาท คนแรกคุณพ่อครับ 15,000 บาท งานของพี่โอ่งครับ
มีลายเซ็นด้วยเนี้ยรูปเนี้ยเป็นเท่าที่เราสังเกตนะ
ได้ครับคุณบอย ตอนนี้เด็กตัวอยู่น้องอะไรครับ
เอาเลยเหรอลูก100,000 บาทเลยเหรอลูก
อ๋อนี่คือไม่มีใครสู้เลยนะ ไม่งั้นจะนับนะ100,000เริ่มนับแล้วนะ 100,000 บาทของน้องบอยครับและครอบครัว1 2 3น้องบอยมาเลยครับ ลูกสวยอ่ะ คุณโน้ตที่ไหนครับมาไหมมาใช่ไหม